สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบห้า นะคะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะเป็นประจำทุกวันวันนี้ก็ขออนุญาตให้เห็นหน้าหนึ่งวันนะคะก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปดวงใครเฮงมีโชคลาภเพื่อให้พี่น้องใช้เป็นแนวทางนะคะได้แล้วนะคะใครที่ยังไม่รับฟังรับชมรับฟังรับชมได้เลยนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะอ่ายังไงแล้วนะคะ แนวทางเอ่อการทำนายดวงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องนำไปปรับใช้มันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องบางท่านอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าทำนายดวงโดยรวมนะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ ไอ ดี ไลน์มาก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะโอเคมาดูค่ะ มาดูพี่น้อง มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ดูว่าจะเดินทางนะคะอาจจะเดินทางกลับก็ได้นะคะอ่าไปสงกรานต์ไปเที่ยวสงกรานต์ไปเอ่อพักผ่อนหรือไปนะคะกลับบ้านกลับช่องภูมิลำเนานะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ขาเนาะขึ้นไพ่ในลักษณะแบบนี้พี่น้องวันอาทิตย์เริ่มที่จะตั้งดีนะคะดวงเปิดนะปัญหาต่างๆโดนจัดการนะคะเหมือนกับว่าเริ่มต้นที่จะลุยงานใหม่เริ่มต้นที่จะเปิดกิจการใหม่เริ่มต้นที่จะปฏิบัติการหาเงินใหม่นะคะและก็ใครที่ไม่สบายอยู่ก็เริ่มที่จะหายแล้วนะคะในลักษณะหกดาบนั้นหลังจาก นะปีใหม่ไทยแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ นะคะก็จะดีขึ้นตามลำดับเลยในทุกเรื่องละค่ะพี่น้องจ๋าฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันปกติแต่อาจจะเดินทางแล้วก็เหนื่อยหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเดินทางขับรถขับราระมัดระวังด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะมาดูเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้ค่ะมีเลขสามเจ็ดแล้วก็หกหนึ่ง สามเจ็ดหกหนึ่งค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นั้นดูท่าทางจะมีความกังวลนะคะในเรื่องของการเงินหน่อยนะคะในวันพรุ่งนี้หรือว่ามีภาระนะคะที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยนะคะมีพันธะในเรื่องของรถรานะขึ้นเรื่องเงินทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะนะยังไงแล้วเนี่ยพี่น้องอ่ะก็จะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะมีเงินหมุนเข้ามาแน่แต่หมุนออกนะคะระมัดระวังนะคะแต่อย่าไปจิตตกกับมันให้มันมากนะคะยังไงแล้วก็ประหยัดอดออมให้มากที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะเออทำนายสั้นๆค่ะอย่าไปกังวลในเรื่องของการเงินให้มันมากนักนะคะมาดูเลขนำโชคหน่อยในวันพรุ่งนี้มีสองศูนย์นะคะและก็ สองห้า สองศูนย์ สองห้าค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นผ่านการทำบุญทำกุศลมานะคะแล้วก็ยังอยากน่าจะพักผ่อนอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับวันที่สิบห้าในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องสุขภาพเด้อนะจ๊ะมีโอกาสที่โรคเก่าจะกำเริบนะคะเนื่องจากว่าอาจจะพักผ่อนไม่เพียงพอหรืออย่างไรนะคะนอนนิ่งเลยนะคะเนี่ยแต่เรื่องเงินนะยังคงมีเงินเข้ามานะคะในขณะที่เราไม่ได้ทำงานก็ยังมีเงินเข้ามานะมีคนที่อายุน้อยกว่านำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้พี่น้องวันอังคารแล้วค่ะนะคะในวันพรุ่งนี้นะยังคงระมัดระวังในเรื่องสุขภาพอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะเรื่องเดียวค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขห้าเก้าแล้วก็สี่หนึ่ง ห้าเก้าสี่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวันก่อนหน้านี้ก็อาจจะโดนให้รับดาบเอาไว้เนี่ยนะคะอย่างเช่นว่าเขาหยุดสงกรานต์บางท่านก็ไม่ได้หยุดต้องทำงานแทนนะคะ <laughs> นะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยมียอดเงินเข้ามานะคะใครรอเงินอยู่ก็จะได้เงินนะมีเงินสดๆเข้ามาค่ะพี่น้องจ๋าเนาะเอออารมณ์ดีขึ้นเป็นเด็กๆขึ้นนะคะแล้วก็มีพลังขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะก็ถือว่าตั้งดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะมีเฮค่ะมีเงินสดเข้ามาแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้เนาะค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะเป็นเลขห้าเก้านะคะแล้วก็หนึ่งห้า ห้าเก้า หนึ่งห้าค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นก่อนหน้านี้อาจจะมีโชคลาภเข้ามือแบบฟุกๆนะคะหนึ่งเหรียญโตๆนะคะโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้ก็หลายท่านเดินทางกลับละนะคะนี่นะคะทำงานอาจจะกลับบ้านปีใหม่แล้วก็น่าจะเดินทางกลับในวันพรุ่งนี้กันหลายท่านระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเดินทางเนาะระมัดระวังนะคะในเรื่องการขับรถขับราด้วยนะคะอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วแล้วก็ไพ่ทักนะคะอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะเอออย่างเช่นเรื่องของการรับผิดรับชอบเรื่องกู้หนี้ยืมสินหรือเรื่องพันธะต่างคืน
กลางคืน
ดูท่าทางว่าจะโดนรับดาบนะคะแล้วก็มีหนึ่งอย่างสองอย่างที่ดูว่าจะแกะไม่ได้อันนี้เป็นความกังวลมากกว่านะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะยังไงแล้วเราต้องแกะดาบด้วยตนเองได้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นั้นเราต้องแกะได้ทีละดาบทีละดาบละค่ะพี่น้องค่ะเนาะอย่าได้กังวลไปค่ะ เอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะและก็ห้าแปด หนึ่งศูนย์ห้าแปดค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยนะเออน่าจะเดินทางเหมือนกันค่ะนะกลับไปทำงานนะบางท่านก็เริ่มต้นงานใหม่นะคะและก็พี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะมีในลักษณะเอ่อหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่มีปิดบังซ่อนเร้นเอาไว้นะคะหรือมีที่จะรับ นะคะรับดาบเอาไว้เนี่ยนะคะแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยพี่น้องขานะในเรื่องจิตดาบนั้นเนี่ยมันเป็นความลับนะซึ่งเอ่อเราปิดบังแต่ว่าเราจะเดือดร้อนนะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องบริวารก็แล้วแต่พี่น้องคะถ้าเกิดเราไม่ไหวเราก็จะต้องปรึกษาละค่ะสำหรับจิตดาบนั้นพระหมอจะทำนายกรณีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของเราจะต้องเอ่อรับดาบหรือรับปัญหานะคะหรือปิดบังในเรื่องที่ไม่ควรอย่างนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้พี่น้องวัน พฤหัสบดีนะคะอ่า ถ้าแก้แกะไม่ได้แล้วเนี่ยก็ต้องปรึกษาละค่ะนะแต่ยังไงแล้วเนี่ยเรื่องงานยังคงโอเคอยู่นะคะเรื่องงานยังคงโอเคอยู่นะคะเออ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพนะเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องค่ะนะระมัดระวังนะคะอ่าระมัดระวังนะบางท่านก็อาจจะบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนะคะอันนี้ต้องระวังเป็นอย่างดีเลยนะคะเอาละมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามเจ็ดและก็ หนึ่งหก สามเจ็ดหนึ่งหกค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดี มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะโอ้ยพี่น้องวันศุกร์ร่ำรวยมาจากไหนเนี่ยนะคะหลังสงกรานต์แล้วพี่น้องวันศุกร์แจ่มมากเลยนะคะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกการเงินดีขึ้นกิจการดีขึ้นตั้งดีขึ้นนะคะความรักความสัมพันธ์โอเคนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะคะดีมากแล้วก็บางท่านอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยตำแหน่งงานนะคะโยกย้ายไปในทางที่ดีหมดทุกเรื่องเลยนะคะสำหรับพี่น้องวัน วันศุกร์นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะเออเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะคะแสดงความยินดีด้วยนะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งศูนย์นะคะและก็หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องวันเสาร์ปวดหัวปวดไมเกรนบ้างหรือเปล่าคะนะคะดูว่าณขณะนี้หัวห้อยหัวทิ่มอยู่แล้วก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะในส่วนของความรักความสัมพันธ์นะคะคนในครอบครัวหรืออย่างไรเนี่ยนะคะเออนะคะแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะในวันพรุ่งนี้กับบริวารคนในครอบครัวบุตรหลานน่ะนะคะคนรักนี่พี่น้องไม่ต้องอะไรมากมายนะคะดูว่าแล้วเนี่ยในส่วนของบริวารเนี่ยยังคงให้ความช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะเห็นไหมคะโชคดีส่วนลูกค้าใครที่ขายของนะเปิดกิจการก็ยังมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนราคาพี่น้องค่ะนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดั่งใจมากกว่านะยังไงแล้วจะให้ได้ดั่งใจทุกอย่างเป็นไปไม่ได้นะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะยังไงแล้วเนี่ยเราก็ต้องใจเย็นๆร่มๆประคับประคองไปนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนี่ปวดหัวปวดไมเกรนนี่อย่างเนี้ยนะคะแล้วก็ภูมิแพ้ได้ด้วยนะคะระมัดระวังเลยค่ะพี่น้องค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีหนึ่งสองและก็ สี่หกหนึ่งสองสี่หกค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็รวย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 ค่ะ สวัสดีค่ะ